สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเวลาเราส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเพื่อให้ผู้ซื้อเราเนี่ย บริษัทขนส่งเขาจะมีเอกสารอะไร หรือหมายเลขอะไรให้เราเพื่อที่จะไป track หรือติดตามสถานะของสินค้าเราได้ไหม เหมือนเวลาเราส่งของทางไปรษณีย์ให้กับลูกค้าเนาะเราก็จะได้เลข อี เอ็ม เอส หรือไม่ก็เลขลงทะเบียนเนาะเพื่อที่จะมาเช็คสถานะของสินค้าเรา การส่งของออกไปต่างประเทศ บริษัทขนส่งก็จะมีออกเอกสารให้เราเช่นกัน เดี๋ยวเรามารู้จักกันเนาะว่าแต่เอกสารพวกนี้เขาเรียกว่าอะไร กรณีขนส่งสินค้าโดยทางเครื่องบิน เราจะได้เอกสารมา เอกสารฉบับนั้นผู้ขนส่งออกให้เรา มันมีชื่อเรียกว่า Air way bill ใน Air way bill จะระบุอะไรบ้าง ใน Air way bill ก็จะมีหมายเลข Air way bill เอาไว้ให้เรา track เหมือนหมายเลข อี เอ็ม เอส เลยค่ะ ว่าสถานะสินค้าตอนนี้ของเราอยู่ตรงไหนถึงลูกค้าหรือยัง และใน Air way bill นั้นก็จะระบุผู้ส่งออกเป็นใคร ผู้รับของเป็นใคร รวมถึงจำนวนของสินค้า สินค้าคืออะไร น้ำหนักเท่าไหร่ และวันที่เครื่องบินลำนั้นออกจากประเทศต้นทางด้วยค่ะ กรณีเราส่งออกทางรถหรือทางรถยนต์ เอกสารที่บริษัทผู้ขนส่งออกให้เรามีชื่อเรียกว่า Truck way bill อันนั้นสำหรับรถบรรทุกนะคะ รายละเอียดในเอกสารนั้นมีคล้ายๆกันกับ Air way bill ที่ส่งโดยเครื่องบินเลยค่ะ และสำหรับส่งออกโดยทางรถไฟเนาะ อันนี้เราจะมีชื่อเรียกว่า Rail way bill Rail way bill ในนั้นก็จะระบุรายละเอียดคล้ายๆกัน มีชื่อผู้ส่ง ชื่อผู้รับ จำนวนสินค้า สินค้าคืออะไร และถ้าเราส่งออกโดยทางทะเลหรือเรือ เอกสารนั้นเราเรียกว่า Boat way bill อือไม่ใช่นะคะทุกคน อันนี้สำหรับเอกสารทางทะเลหรือส่งออกทางเรือเราเรียกว่า Bill of Lading อ่าตะกี้พี่มิ้นลืมแนะนำชื่อภาษาไทยด้วยนะคะ เอกสารนี้มีชื่อภาษาไทยสำหรับทางทะเลที่เรียกว่า Bill of Lading เนี่ยค่ะ ภาษาไทยเราเรียกว่าใบตราส่งสินค้าทางทะเลค่ะ ภาษาไทยไม่ยากเนาะ <laughs> แต่สำหรับเอกสารที่ส่งทางอากาศ ภาษาไทยเราเรียกว่า ใบตราส่งสินค้าทางอากาศ หรือถ้าเป็นทางรถเราก็เรียกว่าใบตราส่งสินค้าทางรถหรือทางรถไฟอะค่ะ ก่อนจบมาทวนกันอีกรอบนึงเนาะสำหรับเอกสารที่ส่งออกทางอากาศ เราเรียกว่า Air way bill ภาษาไทยเรียกว่า ใบตราส่งสินค้าทางอากาศ และเอกสารที่ส่งออกทางรถ เราเรียกว่า Truck way bill หรือใบตราส่งสินค้าทางรถนั่นเอง สุดท้าย เอกสารสำหรับส่งสินค้าทางทะเล เราเรียกว่า Bill of Lading หรือมีชื่อย่อด้วยนะคะว่า B L ถ้าได้ยินใครๆเรียกว่า B L B L ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะ เรารู้จักแล้วมีชื่อเรียกภาษาไทยว่า ใบตราส่งสินค้าทางทะเล พี่มินหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หรือคนที่ยังไม่รู้ ไม่มากก็น้อยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย